หลุมดำในภาพยนตร์ Interstellar ถูกออกแบบขึ้นจากสมการจริงของไอน์สไตน์ไม่ใช่ภาพที่ทีมกราฟิกวาดจากจินตนาการ แต่เป็นภาพที่นักฟิสิกส์ระดับโลกคิปทอนให้คอมพิวเตอร์คำนวณทีละจุดว่าแสงควรโค้งอย่างไร จนออกมาเป็นวงแหวนไฟเรืองสว่างที่หมุนรอบเงาดำสนิทกลางจอ ภาพที่สวยจนน่าขนลุก เพราะมันใกล้เคียงความจริงมากกว่าที่คิด ความโค้งของแสงในหนังทำให้เรามองเห็นด้านหลังของหลุมดำทั้งที่มันถูกแสงกลืน แต่เพราะแรงโน้มถ่วงรุนแรงมาก แสงถูกดึงจนหักกลับขึ้นมาให้เราเห็นอีกครั้ง นี่คือเหตุผลว่าทำไม หลุมดำในหนังถึงดูเหมือนมีวงแหวนทั้งด้านบน ด้านล่าง เหมือนกำลังสะท้อนตัวเองอยู่ในรูปทรงประหลาด หลายคนคิดว่านั่นคือจินตนาการ แต่ความจริงมันคือฟิสิกส์ล้วนๆ แต่ถึง Interstellar จะสมจริงขนาดนั้น หลุมดำของจริงยังดุร้ายกว่าในทุกระดับ ดิสรอบมันจะไม่เรียบสวย จะเต็มไปด้วยพลาสมาที่ฟาดกันด้วยความเร็วเกือบเท่าแสง มีลมพายุสนามแม่เหล็กหมุนเป็นเกลียว และมีรังสีเอ็กซ์เรย์ที่รุนแรงพอจะทำลายยานอวกาศก่อนเข้าใกล้ขอบหลุมดำเสียอีก หนังเลือกตัดความโหดหลายอย่างออก เพื่อให้เรามองภาพรวมได้โดยไม่ถูกกลบด้วยรายละเอียดที่น่ากลัวเกินไป ส่วนเรื่องเวลามีความสมจริงอย่างเหลือเชื่อ ยิ่งเข้าใกล้หลุมดำเวลาของคุณจะยิ่งช้าลง จนในบางกรณี1ชั่วโมงใกล้หลุมดำเท่ากับหลายปีสำหรับคนที่อยู่ไกลออกไป นี่คือเอฟเฟกต์ของแรงโน้มถ่วงตามทฤษฎีไอน์สไตน์แบบตรงตัว หลุมดำไม่ได้แค่บิดแสง แต่มันบิดเวลาด้วย และนี่คือความลึกลับที่ทำให้หลุมดำเป็นหนึ่งในวัตถุที่น่าคิดที่สุดในจักรวาล แต่แม้ภาพในหนังจะงดงามแค่ไหน โลกจริงยังมีพื้นที่ที่มนุษย์ไม่อาจรู้ได้ เพราะข้างในหลุมดำคือ singularity จุดที่กฎฟิสิกส์ทุกข้อที่เรารู้จักหยุดทำงาน เป็นเหมือนเขตต้องห้ามที่ข้อมูลทุกอย่างถูกกลืนไป ไม่มีสัญญาณ ไม่มีแสง ไม่มีแม้กระทั่งความหวังว่าจะส่งข้อมูลออกมาได้อีก แต่ก็เพราะเหตุผลนี้เอง หลุมดำจึงยังเป็นเหมือนประตูที่ยังไม่ถูกเปิด ความลับของมันอาจเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนมุมมองของมนุษย์ต่อจักรวาลไปตลอดกาล และภาพใน Interstellar ก็อาจเป็นแค่หน้าต่างบานแรก ที่ทำให้เรากล้าคิดว่า ภายในความมืดนั้นอาจมีอะไรมากกว่าที่เราคาดไว้เสมอ หากคุณอยากฟังเนื้อหาแบบเต็ม พร้อมการเล่าแบบยาวต่อเนื่อง และข้อมูลลึกกว่านี้ สามารถไปชมคลิปเวอร์ชั่นเต็มได้ที่ลิงก์ที่วางไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ รับรองว่าจะยิ่งทำให้หลุมดำดูน่าคิดกว่าที่เคยเป็นมากขึ้น